สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรมิ่งขวัญชาแนลทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่พลังแห่งความสุขความสำเร็จ ทั้งในทางโลกและทางธรรมค่ะ ช่องมิ่งขวัญชาแนลจะนำพาคุณพบกับ เคล็ดลับในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของทางโลกหรือทางธรรมค่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โรยหัวข้อมาแบบนี้ คิดว่าหลายๆ คนคงจะสะดุดตาสะดุดใจกันบ้างล่ะ ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ เส้นชีวิตติดสมอง ต้องระวัง ยับยั้งชั่งใจ คบกับใครจะเสียเปรียบ มาดูกันว่า ลายมือของคุณนั้น คุณมีกากบาทกลางฝ่ามือแล้ว เส้น ชีวิตและเส้นสมองของคุณติดกันหรือไม่ และคุณ อาจจะคิดว่าชีวิตของคุณนั้น โดนเอาเปรียบ เขาเอาเปรียบคุณอย่างไร เพราะอะไรคุณจึงโดนเอาเปรียบบ่อยๆ มาดูกันค่ะ ใครที่มีลายมือแบบนี้นะคะ ที่มีเส้น สมองและเส้นชีวิตติดกันแบบนี้ ถ้าคุณมี กดหนึ่งมาค่ะ กดหนึ่งมาเป็นค่าครูเดี๋ยวนี้ค่ะ กดหนึ่งมาเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไร ที่บอกอย่างนี้เพราะแอดก็มีค่ะ ซึ่งแอดคิดว่ามันตรงกับแอดมากเลย แล้วคุณล่ะคะ คุณจะตรงหรือไม่ ช่วยพิมพ์หนึ่งมา แล้วเราจะมาฟังไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าคุณมีเส้นใจและเส้นสมองติดกันในช่วงต้น หมายถึงต้นของเส้นนะคะ ติดกันแบบนี้นะคะ แบบที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเนี่ยนะคะ นั่นบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบที่จะหักหานน้ำใจใคร เป็นคนที่ไหลตามน้ำและไม่อยากมีปัญหากับใคร แต่ถ้าหมดความอดทน คุณก็พร้อมจะลุยได้เหมือนกัน คุณจะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่น ค่อนข้างที่จะให้เกียรติคนอื่น เป็นคนที่ ไม่หักหานน้ำใจใครเลยล่ะค่ะ ไม่ทำให้ใครเสียหน้า พร้อมที่จะให้โอกาสคน แล้วก็เป็นฝ่ายออมชอม ไม่ดูถูกใคร ไม่ค่อยจะบูลลี่ใคร นอกจากว่าคุณจะโดนก่อนนะคะ เป็นคนที่ ให้เกียรติ และ พร้อมที่จะให้โอกาส คนอื่น พร้อมที่จะ วาง พร้อมที่จะปรง นี่คือลักษณะของคนที่เส้นใจและเส้นสมองติดกัน จะไม่ค่อยเป็นคนรั้น ฟังความคิดเห็นของคนอื่น ไม่เป็นคนที่ดื้อรั้นแพ่ง ไม่ดื้อรั้นที่จะเอาชนะคะคานโดยไม่มีเหตุผล จะรับฟังความคิดของคนอื่น แม้บางครั้งนะคะ ถ้าหากว่าคุณไปอยู่ในสถานการณ์ที่คุณคิดว่า มันไม่ใช่แต่ส่วนมากเขาใช่ คุณก็จะยอมรับ บางครั้ง คุณ ก็จะเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเอง แต่ก็ ไม่ไปขัด คือไม่ไปขัดส่วนรวม ไม่ไปขัดคนอื่น ไม่ขัดคอใคร ไม่หักหน้าไม่หักหานน้ำใจใคร คุณไม่อยากทำตัวมีปัญหาอะไรกับใคร คุณจะเป็นคนที่มีอะไรเข้ามาก็เข้าใจ อ๋อ เขาจะโม้ให้เราฟัง เขาจะอวดโอ้ คุณก็ฟัง ฟังแล้วก็ทำใจว่าเขาเป็นคนอย่างนี้ โอเค ปล่อยเขาไปเถอะ ช่างเขาเถอะ ประมาณนี้ ถามว่ารู้ทันเขาไหม รู้ทัน แต่ไม่พูด ยิ่งถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ คุณก็จะรู้กาลเทศะ รู้จักนอบน้อม ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแย้ง เกรงใจ แต่ก็รู้นะคะ ไม่ใช่ไม่รู้ว่าอันไหนผิดอันไหนถูกนะ รู้ แต่คุณก็จะรู้กาลเทศะ ด้วยความที่ ถูกอบรมมาด้วย และด้วยนิสัยพื้นเพจิตใจของคุณด้วย คุณเป็นคนแบบนี้ ซึ่ง มีส่วนทั้งส่วนดีส่วนเสียในตัวของคุณ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยจะปฏิเสธใคร ถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือ คุณก็จะให้ความช่วยเหลือเขาไปโดยที่ไม่คิดอะไรมากมาย มักจะเป็นคนที่ ไม่คิดอะไรมาก ช่วยได้ก็ช่วย บางครั้งช่วยไม่ได้ คุณก็ยังพยายามที่จะช่วย จริงๆแล้วเรื่องนี้นะคะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปพยายามขนาดนั้นเลย เพราะบางทีมันก็จะสร้างปัญหาให้กับคุณเอง ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือด้วยแล้ว แล้วคุณยังมีเส้นชีวิตติดกับเส้นสมอง นี่ยิ่งจะส่งผลในเรื่องความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น เพราะผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ส่วนมากก็จะมีคุณธรรมอยู่แล้ว แต่ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือแล้วมีเส้นชีวิตและเส้นสมองห่างกัน ก็จะมีลักษณะนิสัยต่างจาก นี้ไป ต่างจากบุคลิกของผู้ที่มีเส้นสมองและเส้นชีวิตติดกันไป การสงสารคนอื่นมากเกินไปก็มีข้อเสียนะคะ ข้อเสียก็คือคุณมักจะถูกเอาเปรียบ การที่สงสารคนอื่นมากเกินไปก็อาจจะทำให้คนอื่นเขามองเป็นจุดอ่อนของเรา แล้วก็ใช้จุดอ่อนของเราใช้ความเมตตาใช้ความเห็นอกเห็นใจของเราเพื่อผลประโยชน์ของเขา อันนี้ต้องระวัง เราต้องมองด้วยนะคะ ใครเข้ามาในชีวิตเราเพื่ออะไร ข้อ2การที่เราลืมดูตัวเอง บางทีการทุ่มเทช่วยผู้อื่น ก็อาจจะหลงลืมละเลยการดูแลตัวเอง ความต้องการ เป้าหมายชีวิตของตัวเอง ลืมไปทั้งด้านอารมณ์ทั้งด้านสุขภาพและด้านการเงิน มันก็จะส่งผลให้ชีวิตของเราวุ่นวายได้ ข้อ3 เราจะแบกรับปัญหาที่เกินความสามารถ ความสงสารคนอื่นมากๆนั้นอาจนำไปสู่การรับผิดชอบปัญหาของคนอื่น ซึ่งก็อาจทำให้ตัวเองเครียดและหมดพลังไปได้ ข้อ 4 ขาดความชัดเจนในการตั้งขอบเขต มันทำให้เราไม่รู้จักหรือไม่กล้าปฏิเสธ หรือไม่รู้จักสร้างขอบเขตของตัวเอง เพราะมัวแต่กลัวว่าจะทำร้ายจิตใจคนโน้นคนนี้ ทำร้ายจิตใจผู้อื่น ส่งผลให้เราถูกเรียกร้องให้ช่วยเหลือคนโน้นคนนี้คนนั้นอย่างไม่สิ้นสุด ซึ่งมันก็จะ ทำให้ชีวิตของเราวุ่นวาย เราจึงควรที่จะรู้จักสร้างขอบเขตให้ตัวเอง ไม่ให้คนอื่นล้ำเส้นเราจนเกินไป ข้อ 5 ความขัดแย้งในตัวเอง บางทีช่วยเหลือผู้อื่นจนเกินขอบเขต ก็อาจรู้สึกไม่สบายใจ หรือเสียดายในสิ่งที่เรามีที่เราต้องสูญเสียไป เสียดายเวลาเสียดายนู่นนี่นั่น แต่ก็กลับไม่กล้าแสดงออกความรู้สึกนั้นมา ข้อ 6 ผลกระทบทางการเงินหรือทรัพยากรส่วนตัว นี่ก็มีส่วน การที่เราเป็นคนที่มีน้ำใจเกินไป ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหลายคนเลย ที่เจอปัญหาแบบนี้ เป็นคนที่มีน้ำใจกับคนอื่น เห็นเขาเดือดร้อนเข้าไปช่วยเหลือบางที ทุ่มทั้งตัวเข้าไปช่วยเหลือเลย แต่ผลที่ได้รับกลับมาเขาไม่เห็นคุณค่าของเรา เขาไม่ได้มองว่าเราช่วย ก็คือช่วยไปก็ไม่ได้ดีขึ้นมา การที่ให้มากเกินไปโดยไม่ประเมินตัวเอง อาจทำให้ทรัพยากรส่วนตัวเช่นเงินเวลาหรือสิ่งของหรือสุขภาพ ไม่ดีและไม่เพียงพอสำหรับความต้องการของตัวเราเอง ข้อ 7 ความสัมพันธ์ที่ไม่สิ้นสุด การช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ โดยที่เขาไม่ตอบแทนเรามา หรือไม่ช่วยเหลือเรากลับ ก็อาจทำให้ความสัมพันธ์เกิดความไม่สมดุล เราเป็นฝ่ายให้ให้ให้ แต่เขากลับไม่รู้สึก และไม่เคยคิดจะตอบแทนกลับคืนมา มันทำให้ไม่เกิดความสมดุลกับความสัมพันธ์แบบนี้ จะทำให้เกิดความ น้อยใจ น้อยเนื้อต่ำใจ ในที่สุดความสัมพันธ์ก็ไปไม่ได้ ก็เป็นไปด้วยดีไม่ได้ วิธีลดข้อเสียก็คือ คุณต้อง 1. ตั้งขอบเขตกำหนดว่าควรจะช่วยเหลือใครในระดับใด โดยที่เราต้องไม่ลำบากด้วยนะคะ ข้อ 2 ประเมินสถานการณ์ เราควรที่จะช่วยเหลือเฉพาะกรณีที่สมเหตุสมผลควรช่วย เหตุผลก็ต้องดีพอ ต้องดูว่าสถานการณ์นั้นเขาช่วยเหลือตัวเองหรือยัง เขาช่วยเหลือตัวเองได้ไหม มันต้องสมเหตุสมผลที่จะช่วยจริงๆ จึงควรช่วย ข้อ 3 ให้ความสำคัญกับตัวเอง อย่าลืมที่จะรักตัวเองดูแลตัวเองก่อนที่จะช่วยเหลือคนอื่น บางคนช่วยเข้าไป แล้วก็บอกว่าตัวเองทำไมถึงชีวิตตกต่ำ มันก็ต้องกลับมาดูตัวเองว่าเราช่วยเขาเกินไปหรือเปล่า หันมามองตัวเองและหันมาเตือนตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วย ข้อ 4 รู้จักปฏิเสธ ปฏิเสธอย่างสุภาพ เรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่ได้ค่ะ ไม่ได้นะคะทำไม่ได้ค่ะ เมื่อ การช่วยเหลือนั้น จะเกิดผลกระทบที่ไม่ดีต่อเรา เราก็ต้องรู้จักปฏิเสธ เพราะการช่วยเหลือนั้นจะกลับมาทำร้ายเรา เราก็อย่าไปทำอย่าไปช่วย การที่มีจิตใจดีและเมตตาเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ต้องมีความสมดุล เพื่อที่เราจะไม่ทำร้ายตัวเองในภายหลัง เราจะได้ไม่ต้องรับผลกระทบที่ไม่ดีในภายหลังในทางลบ หลายๆคนท้อว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี ถ้าคุณมาฟังคลิปนี้ช่วยเม้นมาให้แอดได้ฟังนะคะว่า คุณเคยเป็นอย่างนั้นหรือไม่ และคุณจะปรับตัวเองอย่างไร ต่อไปนี้ให้คุณได้เรียนรู้ว่า การที่จะช่วยใคร คุณต้องมีเหตุมีผล คุณต้องสมเหตุสมผล คุณต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจตัวเองด้วย รักตัวเองก่อนที่จะรักคนอื่น รักตัวเองให้เป็นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตาม มากดติดตามเป็นกัลยาณมิตรกันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ